สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสะปัน อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ ที่มาไหว้พระประธานพระชัยมงคลแล้วก็ร่วมทำบุญที่วัดสะปันกันได้นะครับ พอดีมีข้อมูลที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะ เพราะว่าสายท่องเที่ยวกางเต็นท์ก็เยอะนะครับผม เพื่อนๆสามารถมากางเต็นท์ที่วัดสะปันได้นะครับ ที่พื้นที่ของวัดสะปันเนี่ยครับ มีพี่ๆเขาเริ่มมากางกันเหมือนกัน เป็นจุดที่สูงที่สุดจุดหนึ่งของหมู่บ้านสะปัน อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านเลยนะครับ มีข้อมูลให้เพื่อนแบบนี้นะฮะ สามารถติดต่อได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ สามารถมากางเต็นท์ที่ลานวัดสะปันได้ ด้านบนนี้นะครับ ปักหมุดที่วัดสะปันมาก่อน หลังละนะครับ หลังละ สองร้อย บาทต่อคืนนะ ย้ำว่าหลังละนะครับ ไม่ใช่ต่อคนนะ เพราะฉะนั้น สองร้อย บาทต่อคืนเนี่ยผมว่าถูกมาก ติดต่อที่เบอร์นี้ได้นะครับ แล้วก็บังเอิญมีเบอร์หมูกระทะพอดีฮะ อ่า อาจ อาจจะเข้ากันพอดีนะ เอาละฮะ ซึ่งแน่นอนว่าลานกางเต็นท์ที่ทางวัดทำไว้เดี๋ยวผมพาลงไปเดินเนี่ย เขาจะมีห้องน้ำให้ด้วย ใช่ไหมครับ ของคู่กันเนี่ยครับ มีห้องน้ำและห้องอาบน้ำไว้ให้นะฮะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ถูกใจสายแคมปิ้งแน่นอน เพราะว่าเอาพูดกันตามตรงนะ ผมก็นักท่องเที่ยวเนี่ย ก็บรรยายไปตามจริงเลยว่า ที่พักสปันนี่ราคาค่อนข้างสูงนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราชอบกางเต็นท์อยู่แล้วเนี่ย แคมปิ้งเตรียมตัวมาเองเนี่ย ผมว่ามา สองร้อย บาทเนี่ย ช่วยประหยัดแล้วเราก็นำเงินนั้นไปท่องเที่ยวต่อในเขตสปันและหมู่บ้านอื่นๆ และอำเภออื่นๆของจังหวัดน่านกันได้ใช่ไหมครับ อ่า เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะ ส่วนตัวมองว่าที่พักสปันราคาสูงมาก ความเห็นผมเองนะ ความเห็นส่วนตัว นี่นะครับ ให้ถ่ายให้เห็นจากมุมกว้าง เพราะว่าพี่ๆเขากำลังกางเต็นท์กันอยู่ วันนี้เป็นวันธรรมดา วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด ครับผม มีลานกางเต็นท์ที่ทางวัดทำไว้เนี่ย โอ้ มาก่อนได้ก่อนเนี่ยผมก็นับกะด้วยสายตาก็ต้องมี โอ้โห เกินสิบ น่าจะได้ถึงยี่สิบหลังนะ อ่ะ หมายถึงว่าสูงสุดอะไรประมาณนี้ มาก่อนได้ก่อนนะครับผม นี่ก็วิวเมื่อเพื่อนๆมากางเต็นท์จะได้วิวแบบนี้ฮะ เป็นดอยภูคาครับผม โอ้โห อ่า โดยการเดินทางมาสปันเนี่ย สามารถมาได้สองทางนะครับ จะใช้ทางหลวงหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง ผ่านทางโค้งหมายเลขสาม แล้วก็มุ่งหน้าเข้าอำเภอบ่อเกลือ ขึ้นทิศเหนือเลี้ยวขวาขึ้น หมู่บ้านสปันได้ หรือ มาที่อำเภอปัวก่อน แล้วก็ใช้ทางหลวงหนึ่งสองห้าหก พอเข้าอำเภอบ่อเกลือแล้วเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นหมู่บ้านสปันแบบนี้นะครับผม ก็ปักหมุดที่วัดสปันได้เลยนะครับ เพราะเป็นวัดที่ มีวิวสูงที่สุดก็ว่าได้นะ ถ้าเพื่อนๆที่พอจะตรงนี้ผมเดิน ลองเดินให้ดูนะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ของวัดนะเนาะ อ่า พอดีเจอจุดสังเกตต่างๆ ตามสไตล์ช่องผมก็ มักจะถ่ายให้เห็น ในทุกๆแนวนะฮะ เนี่ย แบบ ถ่ายแบบไม่ตัดนะครับ คือเป็นคลิปยาวต่อเนื่อง ไม่ได้เลือกเฉพาะส่วนสวยๆนะ ให้เห็นทุกมุมทุกอย่าง เพราะนักท่องเที่ยวย่อมรับ ได้ทั้งข้อดีข้อเสียหมายถึงในภาพรวมนะ ไม่ได้หมายถึงที่นี่นะฮะ นักท่องเที่ยวก็ย่อมรับการ ดูคลิป มีทั้งข้อดีข้อเสีย เพราะไม่มีที่ไหนจะดี perfect ไปทุกที่นะฮะ นั่นนะครับ ตรงกลางคือสะพาน โอโซนที่ดีที่สุดของสปันนะฮะ จะมี ตลาดถนนคนเดินทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ มีถนนคนเดินตรงนั้นนะ อ่า สะพานโอโซนที่ดีที่สุดของสปันป้ายตรงนั้นนะ ต้องไปเช็คอินเหมือนกัน นั่นก็แนวรีสอร์ทร้านค้าต่างๆ อ่า รีสอร์ทราคา ไม่ธรรมดาจริง ไม่ธรรมดา บางแห่งนะ บางแห่งขยับไปที่ หกถึงเจ็ดพัน ในเดือน สิงหาคมนี่ผมแปลกใจเหมือนกันนะ <laughs> มันเป็นไปได้ไงครับเนี่ย <laughs> แต่ส่วนมากก็อยู่ราวๆสัก สองพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะ สิงหาคมนะผมสิงหาคม อ่า มีจุดหนึ่งครับ ปิดท้ายคลิปให้เห็นบรรยากาศภาพกว้างไปเลยนะ โอ้ย สวยจริงนะ ดอยภูคานะครับ ปิดท้ายคลิปอีกจุดสังเกตหนึ่ง นี่นะครับ หลวงพ่อพระประธานพระชัยมงคล วัดสปันนะฮะ จุดสังเกตสุดท้ายที่ผมแนะนำเออว่าเออผมมาเจอพอดีผมเพิ่งมาครั้งแรก หยุดเวลาคาเฟ่ที่ เป็นที่นิยมใช่ไหมครับ ก็ดีเพราะละเรามาทานคาเฟ่กัน กินกาแฟได้วิว แต่ผมอยากจะ ให้ความเห็นส่วนตัวว่า เพื่อนๆขับรถขึ้นมาที่วัดสปันฮะ ได้วิวเดียวกันและเป็นวิวที่สูงกว่าครับผม วิวที่สูงกว่านะนี่ไง ตรงนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของวัดถูกไหม อืมประมาณนี้นะ เอาละครับถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ นี่ก็วิวจาก ด้านบนวัดสะปันนะที่พี่ๆเขากำลัง มากางเต็นท์อยู่แล้วก็ ลงมาที่ หยุดเวลาคาเฟ่นะฮะด้านล่าง แล้วนั่นก็ทางขึ้นมานะครับค่อนข้างชันนะฮะ ทางขึ้นชันนิดนึงประมาณสิบสององศา แต่ระยะสั้นชันแบบระยะสั้น ก็ด้วยความใจเย็นก็ขึ้นมาได้แน่นอนฮะ เอาละครับก็ขอปิดคลิป อ่านี่เป็นคลิปแบบ พอดีมาเจอก็เลย ถ่ายคลิปแนะนำให้เพื่อนไป จะได้มาช่วย แนะนำพี่ๆช่วยเหลือพี่ๆชาวน่านกัน ที่ประสบภัยพิบัติจากพายุวิภาคนะฮะ เอาละครับก็ลานไปด้วยภาพ ลานกลางเต็นท์ของวัดสะปันแล้วก็ พระชยมงคลนะครับที่วัดสะปัน อำเภอบ่อเกลือ วัดสะปันหมู่บ้านสะปัน อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับผม ที่พักนักเดินทาง สวัสดีครับ